ก็เป็นเกมที่น่าน่าผิดหวังมากๆนะครับกับสกอร์ที่เกิดขึ้นแต่เราก็ ต้องเข้าใจนะครับในปัจจัยหลายๆอย่างอย่างเราเดินทางมาถึงเชียงรายวันพฤหัสนะครับซึ่งวันพุธเราก็เล่นต้องหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะครับ ฟังดูมันอาจจะเป็นข้ออ้างแต่ว่า มันก็คือภาพที่เราเห็นในสนามอยู่แล้วเราก็ต้องยอมรับว่าครึ่งแรกเราสู้เจ้าบ้านไม่ได้นะครับ แล้วมาเสีย นัดเสียประตูในนาทีสุดท้ายของครึ่งเวลาแรกแต่ครึ่งหลังเราก็กลับมาครองเกมบุกพยายามที่จะเข้าทำนะครับน่าแล้วก็น่าจะได้ประตูหลายๆในหลายๆจังหวะแต่เนี่ยแหละฮะมันเป็นปัญหาที่สืบเนื่องกันมาเรื่อยๆตั้งแต่บรูโน่เจ็บนะครับเราก็ไม่มีกองหน้าอาชีพที่ที่จะสามารถเก็บบอลข้างหน้าได้แล้วก็บางครั้งก็ก็มันทำให้เป็นปัญหาต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับก็ได้คุยกับทางผู้บริหารอยู่แล้วว่าหลังจากเกมสุพรรณที่บรูโน่เจ็บเนี่ยเราเหลือสี่นัดเราต้องการเป้าอย่างน้อยห้าแต้มก็คือ ห้าแต้มจากสิบสอง สองคะแนนนะครับเพราะว่าด้วยด้วยปัจจัยในทีม ซึ่งเราก็ทำได้ตั้งหกคะแนนก็ถือว่าทำได้ตามเป้าแต่ว่าณหลังจากนี้ก็ถือว่าเราได้ประคองกันจนจบเลกแรกแล้วนะครับอาจจะไม่สวยหรูมากแต่ว่าผมก็ว่ามันก็ยังยังยังอยู่ในเส้นทางที่โอเคอยู่นะครับแล้วก็เราก็มามาเร่งเก็บเก็บคะแนนในในเลกที่สองครับ
ฟ้าที่ไกลคงไม่ไกลเกินกว่าความฝันแสงตะวันคอยปลุกใจ ทุกเส้นทางมีเรื่องราวมีความศรัทธาร้อยเรียงมาเป็นบันทึกเล่มใหญ่ ออกบินไปสุดขอบฟ้า อีกน้ำพาตามหัวใจ ความฝันที่ยังมีต้องหากันต่อไป บนหนทางไกล มีไว้ให้ไปเผชิญ ทุกเรื่องราวยังอยู่ในภาพความทรงจำล้างถ้อยคำเติมแต่งใจ ทุกเส้นทางที่ผ่านมาล้วนมีความหมายหนุนให้ใจพร้อม ออกกันไปสุดขอบฟ้า ปีกนำพาตามหัวใจ ความฝันที่ยังมี ต้องหากันต่อไป บนหนทางไกล มีไว้ให้เราได้ตามหา ที่จะตาด้วยหัวใจ ความฝันที่ยังมีหากไม่มีไกล สุขทุกข์มากมายมีไว้ให้ไปเผชิญ ออกบินไปสู่ขอบฟ้า อีกนำพาตามหัวใจ ความฝันที่ยังมี ต้องหากันต่อไป ต้องทำตามไว้ ให้เรา ออกเดินทางไปตามหา ที่จะตาด้วยหัวใจ ความฝันที่ยังมีหากไม่มีไกล สุขทุกข์มากมายมีไว้ให้ไปเผชิญ ออกไปเพื่อเผชิญ สุขทุกข์มากมายบันทึกไว้ในชีวิต
ก็แน่นอนว่าเราเซ็นผู้เล่น ต่างชาตินะครับทั้งวันเดอร์หลุยแล้วก็แอนดี้คีโอซึ่งซึ่งเป็นนักเตะที่ผมเชื่อว่าจะมีคุณภาพมากๆนะครับแล้วมาช่วยกัน แก้ปัญหาเรื่องของการการจบสกอร์อะไรต่างๆในในทีมได้แน่นอนครับขอบคุณมากๆนะครับแฟนบอลทุกๆท่านที่เดินทางมาจากราชบุรีซึ่งไกลมากๆน่าจะสิบสองชั่วโมงได้นะครับทุกคนก็มากันมาให้กำลังใจกัน ก็ต้องขอโทษที่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะครับวันนี้ ลูกทีมพยายามแล้วทั้งทุกๆคนพยายามแล้วนะครับแต่ว่าก็อย่างนี้แหละฟุตบอลก็เป็นแมตช์แมตช์หนึ่งที่เราแพ้นะครับแต่ว่าคะแนนเราก็ยังห่างกับเชียงรายอยู่เยอะนะครับแน่นอนว่าจบฤดูกาล ซึ่ง ผมเชื่อว่าทีมเราเป็นทีมที่ดีกว่าแต่วันนี้อาจจะไม่ใช่วันของเราแล้วก็ แน่นอนว่าว่า คะแนนในตารางไม่ไม่ได้หลอกใครนะครับ
ออกบินไปสุดขอบฟ้า ปีกนำพาตามหัวใจ ความฝันที่ยังมี ต้องหากันต่อไป